สวัสดีครับ พบกับหัวหอม Channel ครับ อ่ามื้อนี้หัวหอม Channel นะครับ รถขายหอมเขาอู่รถประจำตำแหน่งขายหอมเขาอู่ สายพาน timing ขาดครับ เลย หาวิธี หารถขายของ หอมกระเทียมก็ซื้อมาแล้ว ตันกว่าหอมกระเทียมซื้อมาตันกว่าหอมกระเทียมซื้อมาแล้ว ตันกว่าบ่มีรถไปขาย ก็เลยได้รถตู้รับส่งนักเรียน รถตู้ก็แล่นนักเรียนบ่ได้ เขาว่านี่เปิดติดโควิดครับ ก็เลยสิเอารถตู้ลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ขายลองเบิ่งเนาะ มาเตรียมอุปกรณ์กันก่อน เบิ่งอุปกรณ์กัน สายต่อเข้าแอมป์ สายต่อเข้าฮอน ฮอนแล้วก็แอมป์ แล้วก็มีแฟลชไดรฟ์อีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ก็เตรียมการได้ เตรียมการไว้บ้าง บางอย่างแล้วบางส่วนแล้วครับ ต่อหัวมาแบต ไปไปจัดแต่งขึ้นรถกัน ปัญหาแรกเกิดครับ มุ้ยหม่องใส่ฮอน ใส่ข้างบนก็บ่ได้ ใส่ข้างๆก็บ่ได้ มีหม้องเดียวที่ใส่ได้ครับ เป็นกันชนหน้า ใส่กันชนหน้า ติดตั้งมานี่เราจะมาติดตั้งกันครับ เป็นจั่งใด บ้านอยู่ติดถนน อาจจะได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์รถปิกอัพรถยนต์รถ ทุกรถรถบรรทุกแล่นหลายจักหน่อย อันนี้สายเตรียมไว้ ต่อกับแบตเตอรี่นะครับ ต่อขั้วบวกไปก่อน หัวลบนี่เพิ่งต่อ แล้วก็เอาสาย ต่อเข้ากับแอม แอมนี่ก็ใช้ได้กับแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ก็ได้แล้วก็ใส่ไฟฟ้าก็ได้ ใช้ได้สองระบบ แล้วก็ต่อเข้ากับแบตเตอรี่ นี่ก็สายนะครับต่อจากฮอนข้างหน้า ออกมา แล้วก็สิไปต่อเข้ากับ แอมที่อยู่ในหน้ารถ นี่เราก็ได้สายฮอนมาแล้ว ต่อ บวกลบตามสาย เราต่อไว้สายสีดำเป็นสายลบ เราก็เอาสายสีดำ เข้าลบ สายบ่มีสีแสดง สายบวกโอเคครับลองเบิ่งลองต่อเบิ่ง หลังจากที่ต่อ สายแบตเตอรี่สายฮอนเรียบร้อยครับ ก็เอาสาย แบตเตอรี่มาจำมาที่นี่ สายดำ สายลบที่เตรียมไว้ ต่อเขาลองเบิ่งแล้วก็สิลอง ลองเปิดแอปลองเบิ่งว่าไฟเข้าบ่ แล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไป ทดสอบเสียง ถ้าเสียงผ่านก็เป็นว่าใช้ได้ขนของขึ้น โอเคครับมาลองเบิ่งกัน ต่อเรียบร้อยนะครับ มาลองเบิ่งกันไฟติดบ่ ไฟเข้า ลองเสียบแฟลชไดรฟ์เบิ่ง ไฟมาแล้ว โอเค วอลลุ่ม เอาขึ้นเงียบเลย
หอมแดงกระเทียม หอมแดงขายได้สามกิโลร้อย
มาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้ว
หอมแดงขายได้สามกิโลร้อยนะครับหอมแดงสามกิโลร้อยเลยนะครับ
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
ใจครับด้านหน้าด้านในครับยกไม้โบกมือก็ได้นะครับหอมกระเทียมพริกแห้งนะครับ
โอเค
หอมแดงสามกิโลร้อยนะครับหอมแดงขายได้สามกิโลร้อยเลย
มาเก็บสายกันครับบัดนี้ ผ่านแล้ว
นำมาบริการแล้วนะครับ
ไป อุปกรณ์ครบ เก็บสาย ขนของขึ้น เตรียมพร้อมมื้ออื่นบัดนี้ เอาละครับ ลองเบิ่งสิขึ้นได้บ่ ก่อนอื่นก็พับเบาะก่อน ก็กว้างอยู่นะพับเบาะขึ้นก็ได้ อย่างที่บอกครับ ซื้อของมาตันกว่าครับ รถเพิ่นดันมาตาย จอดอยู่อู่สายพานไทมิ่งขาดนั่นแหละครับ ก็เลยจำเป็นต้องเอารถตู้ไปขาย บ่มีรถขายแล้ว คันบ่ขายก็สิบ่ทัน รถก็มีงวด สิให้อยู่จั่งใดน้อ ป้องกันเจ้าของเอาโควิดก็ได้ โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมของที่จะยัดเข้าในรถแล้วครับ พร้อมแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อย ตอนนี้ขึ้นบักพริกบ่ทันได้ เดี๋ยวจอดรถไว้ยามคืน จอดรถไว้เดี๋ยวบักพริกมันสิเหม็นอับในรถ บักพริกจั่งเอาขึ้นมื้ออื่นเช้า นี่ พร้อมแล้ว หลังจากขึ้นของเสร็จแล้วนะครับ ปัญหาที่จะต้องเป็นห่วงก็คือน่าจะเป็นฝาท้ายครับ ฝาท้ายมันเป็นโช้ค โช้คปิดขึ้นปิดลง ทีนี้มันบ่มีความแข็งแหม มันโยกได้แหม เวลาเราขี่ไปเนี่ยมันเวลารถเอียงรถหยังจั่งซี้มันเฮ็ดให้ย้านแต่ฝาท้ายเบี้ยวรถ ตัวรถเบี้ยวเสียศูนย์ ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด เอ้า ลองเบิ่งมันบ่มีรถแล้วเฮ็ดจั่งใด เอ้า สู้เอาเท่านั้นตั่ว ครับ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมสิออกไปแล้ว แต่ว่าก็สำคัญครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมไป แมสครับ หนึ่งเป็นแมส แอลกอฮอล์ครับ แอลกอฮอล์สองอัน น้ำไว้ล้างมือ เฟซชิลด์ ไป ป้องกัน กันไว้ก่อน
เตรียมพร้อม
สองชั้น แล้วก็ผ้าล้างมือ แล้วก็น้ำไว้ล้างมือ
ใช่เลยบัดอุปกรณ์พร้อม
อุปกรณ์พร้อมแล้ว พ่อใหญ่ก็เตรียมพร้อมแล้วพ่อใหญ่ อ่ะลุยกันบัดนี้ ไป แล้วไป
เปิดออกให้ตัดเย็น
ปัญหาเกิดอีกแล้วครับ ฝนสิตก ฝนตก ฝนตกก็ต้องปิดประตู ปิดกระจก เปิดแอร์ แล้วบัดนี้บักพริกก็อยู่ข้างใน หอมกระเทียมก็อยู่ข้างใน อ่า ไม่จะคิดสภาพเลย ห่มก็บ่มีนำนะแถวๆนี้ ศาลาศาเลอก็บ่มี อ่า เป็นจั่งใดน้อ ให้แน่ฝนบ่ตกครับ มันครึ้มซื่อ แดดออกจ้ำแป้มเลยบัดนี้ ฮ้อนเลยบัดนี้ฮ้อนเลย เช้ามีแห้งกันจะเข้า ฮ้อนฮ้อน พักกินน้ำ ฮ้อนแห้ง พักจักหน่อยยังไปต่อ ก็พอได้ขายอยู่ดอก ผู้ลางคน ย่างออกมาเห็นเนี่ย บ่กล้าเอิ้นเพิ่นเห็นเป็นรถตู้อะเพิ่นบ่เพิ่นบ่คิดว่าเป็นรถหอมนะ ยืนงงๆอยู่เอ้า สิประมาณว่าเอ้า รถขายหอมจั่งใดคือเป็นจั่งซี้ว่าซั่น <laughs> ครับสุดท้ายก็ได้ขายอยู่ครับ เฮ้ยพักพัก เช้ามีแห้งจะข้าวยังออกไปอีก หลังจากที่ได้ลองขายรถตู้ลองเบิ่งแล้วครับ ก็พอขายได้อยู่ ก็พอขายได้ สะดวกสบายบ่ โอ้ แตกต่างกันกับรถปิกอัพครับ รถปิกอัพนี่มันก็ มันเป็นกระบะเนาะ กระบะขนของ มันก็พวกกลิ่นพวกหอมพวกกระเทียมมันก็บ่เข้าไป กลิ่นพริกมันก็บ่เข้าไป อันนี้น่ะ เต็มเต็มครับ กลิ่นนี่ตลบอบอวนเต็มที่เลยครับ มันก็รถตู้มันก็เหมือนคือกันกับกล่องเนาะ ส่ำกล่องกล่องหนึ่งล่ะครับ เปิดกระจก เปิดกระจกข้างนี่ก็จริงอยู่ครับ มันก็ส่ำกล่องแต่ว่าเจาะรูให้มันมีลมเข้าลมผ่านนิดหน่อยเฉยๆ บัดทีนี้มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า แสบหูแสบตา โอ้ แสบเป็นตอนนี้ร้อนไปเบิดเลย ร้อนนำแขน ร้อนนำหน้า ร้อนไปเบิดเลยตอนนี้ร้อน น่าจะเป็นพวกอาย อายพริกมั้ง อายพริกพวกนี้แหละ ครับ น่าจะเป็นอายพริก นี่ครับคือข้อแตกต่างของการขับรถตู้ขายกับรถปิกอัพขาย ต่างกันครับ แต่ก็ต้องทนเนาะ รถมันซ่อมอยู่ รถซ่อมแล้วมันได้ก็จั่งเปลี่ยน ครับ สู้ต่อไป ออกจากบ้านมาประมาณหกโมงครึ่ง หกโมงครึ่งออกจากบ้านมา ตอนนี้ก็สี่โมงแลงแล้วครับ ตอนแรกแรกก็โอเคนะ กลิ่นมันก็ บ่ค่อยปานใด พอช่วงบ่ายบ่ายมารู้สึกว่ามันสิเริ่ม เริ่มแสบแหม เริ่มแสบนำหน้า แสบนำคอ แสบนำแขน บ่รู้ว่ามันมีผลบ่บักพริกแห้ง หอมกระเทียมก็อาจจะ มันก็คงจะเป็นแหละ เพราะว่า มันก็สิมีหยังเนาะ มันก็มีแต่หอมกระเทียมนี่อยู่ในรถเนี่ย รถปิกอัพมันบ่เป็นแหม ขายมาขายหอมขายกระเทียมรถปิกอัพมามันบ่เคยเป็น แต่พอมาขายรถตู้ครับ มื้อแรก รู้ซึ้งเลยครับ ว่าเป็นจั่งใด ทรมานแรง เปิดแอร์บ่ได้ เปิดแอร์ก็หนักกว่าเก่าอีกครับ ก็ดีแหน่ที่ว่ามันครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่มันบ่ตก ถ้าตกนี่ก็คือบ่มีหม้องจอดบังฝนบังหยังได้แล้วก็คือ จบเลยครับ ไปบ่รอด เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง หน้านาพอดี หน้าหว่านข้าว ฝนก็เริ่มชุ่มชุ่มแหน่จักหน่อยนะครับ เอาครับ ก็สิสู้กันต่อไปล่ะ ซามรถปิกอัพซ่อมแล้ว ครับผม ตอนนี้ช่างกะโทรมาแล้วครับ รถ บี ที ห้าสิบ รถปิกอัพ รถขายหอมเสร็จแล้วครับ หลังจากจอดอูอยู่สองมือนะครับ จอดอูอยู่สองมือ ตอนนี้ก็โทรมาบอกว่าเรียบร้อยแล้ว แต่ไปรับรถได้เลย ดีใจ <laughs> ว่าได้ขับรถตู้ไปขายของอีกแล้ว บ่ไหวบ่ไหว เราจะพาไปรับรถกันครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ ช่างบอกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท บ่เป็นหยัง มันพังมันก็ต้องซ่อมมาเนาะ